ครับ อรุณสวัสดิ์พี่น้องครับนี่คือครับ บรรยากาศยามเช้า ของที่จัดงานเข้าดาวเราครับ นะครับ นี่ครับ ที่จัดงานเข้าดาวเราครับ นะครับ เมื่อคืนครับเราเราแค่ test ครับเราแค่ test ครับ เราแค่ test ครับนี่ครับตะแกบ่อน้ำมันครับ ส่งงบมาแล้วครับ ส่งงบมาสนับสนุนแล้วครับ นะครับ อันนี้ของเมื่อคืนครับอย่าไปสนใจครับของเมื่อคืนครับ นะครับ มีโดเรมอนยังไม่ตื่นครับโดเรมอน โดเรมอนหมดสภาพ ดูสิครับพี่น้องโดเรมอนหมดสภาพแล้วครับแต่ละคนนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครครับตอนนี้ครับ นอนคลุมโปงอยู่ครับตอนนี้ครับ อันนี้คือช็อตเด็ดครับเอาแค่นี้ครับเอาแค่คำๆเช้าๆครับ ครับ นี่คือการปลุกครับนี่คือการปลุกครับ นี่คือการปลุกตอนเช้านะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับ